สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสุภูสุคนครับผม พอกับผมคือเก่าครับ หมอเล็กครับหมออนามัยหัวใจเกษตรนะครับ กับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับมื้อนี้ยามเช้า พามาเบิ่งงัวนะครับ อ่า หลายคนถามมานะครับว่า เป็นจั่งใดวัวคือมันบ่เป็นสัดนะครับ มันบ่เป็นสัดนะครับสิแก้จั่งใดนะครับ คือ ผมก็บ่แม่นหมอนะครับผม ผมก็บ่แม่นสัตวแพทย์นะครับ หรือสัตวบาลครับ แต่ว่าเป็นหมออนามัยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์นะครับ ที่ เคยฟังฟังหมอมานะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้อง คือ มันมีหลายสาเหตุนะครับ พี่น้องคันว่างัวเฮานี่มัน มันบ่เป็นสัดนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวสาว หรือว่าวัวที่มีลูกแล้วครับ ออกลูกแล้ว นะครับยานม บ่เป็นสัดมีหลายสาเหตุนะครับ พี่น้อง มีหลายสาเหตุ อันดับหนึ่งก็คือ ความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ พี่น้อง มันผอมนะครับ มันผอม มันผอมหลายนะครับ ผอมหลายมันก็ บ่มีความสมบูรณ์แข็งแรงครับ การเป็นสัดมันก็สิบ่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้อง มันขาดสารอาหารขาดวิตามิน อ่าดังนั้นการแก้ปัญหาข้อแรกก็คือต้องอัดอาหาร โดยเฉพาะ วัวยานมครับพี่น้อง มันสิโดน ลูกเพิ่นดูดนมดูดสารอาหารไปหมดนะครับ แบ่งให้ลูกไปหมด มาออกมาทางน้ำนมเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องบำรุงเพิ่น อัดอาหารโปรตีนหลายๆนะครับ จน frame body scale เขานั่นขึ้นมาในระดับสามที่แบบพอใจ อ่าอันนี้เราค่อยไปเบิ่งระบบสืบพันธุ์เพิ่นต่อนะครับ อ่าอันดับแรกคือ มันผอมนะครับ ร่างกายบ่สมบูรณ์นะครับ อ่าอันดับต่อมาก็คือ มันมีบัก อ่า ซี แอล เพิ่นว่า ซี แอล ค้างนะครับ ซี แอล ก็คือ เป็น เหมือนรอบเดือนนะครับ พี่น้องรอบเดือน อ่ามันบ่ตกลงมาครับ มันไปยับยั้งเหมือนกับว่า อ่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันสิไปยับยั้ง อ่าบ่ให้ ตัวนี้มันหลุดออกมานะครับ มันก็เลยเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนมันก็เลยบ่แสดงอาการเป็นสัดนะครับ ผมเคยเล่าไว้แล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ อ่า ที่ที่คนก็คิดว่าเอ๊ะวัวตัวนี้มันท้องบ่ที่จริงบ่แม่นครับ มันเป็น ซี แอล ค้าง ครับ ตัวนี้ก็สิมีวิธีรักษานะครับ ก็คือ ฉีดฮอร์โมนสลายนะครับพี่น้อง อ่าฉีดฮอร์โมนก็คือนำไปซื้อฮอร์โมนมาฉีดเอาเลยก็ได้ครับ บ่แพงนะครับฮอร์โมน อ่าประมาณหลักร้อยนะครับหลักร้อย สลาย ซี แอล นะครับ แต่ต้องมั่นใจเด้อครับพี่น้องว่าวัวเฮาบ่ได้บ่ได้ท้องเด้อ อ่าเดี๋ยวไปฉีด ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปวัวเจ้าของท้องอยู่ แทงเลยเด้อครับพี่น้อง แทงเลย จั่งซั้นก็ต้องเบิ่งดีๆครับ อ่าต้องให้หมอล้วงอัลตราซาวด์นะครับมันจั่งสิแม่นยำครับว่ามี ซี แอล ค้างอีหลีบ่ คันว่าใส่มือคลำมันก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายๆนะครับเพราะว่ามันน้อยนะครับ มันส่ำเม็ดถั่วเขียวนะครับหรือใหญ่กว่าแล้วแต่แล้วแต่โต นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อสองข้อสามก็คือ มันมีซีสต์นะครับ ซีสต์รังไข่ซีสต์เนื้อซีสต์น้ำมันก็แบ่งแยกออกไปอีกเด้อพี่น้อง อืมอันนี้มันก็ สิให้วัวเฮาเนี่ยมันบ่เป็นสัดนะครับพี่น้อง อ่ามันบ่เป็นสัด อ่าผสมไปก็บ่ติด ซั้น การรักษาก็ต้องอาศัยหมอนั่นแหละซีสต์ก็ต้องมาเจาะอ่ามาเจาะหรือฉีดยาสลาย ก็มีคือกันนะครับแต่ว่า ก็ต้องอยู่ภายใต้อ่า คุณหมอสัตวแพทย์นะหรือผ่านการอบรมมามีประสบการณ์หลายๆเด้อพี่น้อง อ่าจั่งค่อยให้เพิ่นเบิ่งให้นะครับ หลักๆก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันบ่มีหยังหลายหรอกครับงัว อ่าหรือว่า ข้อสุดท้ายคือมันเป็นหมันเนาะ <laughs> มันเป็นหมันบ่เป็นสัด มันอยู่ซื่อๆจั่งซั้นแหละมันบ่เป็นสัดเป็นหยังเลี้ยงไปก็คือเก่าอันนี้มันเป็นหมันนะครับ อ่าเป็นหมันเบิ่งไปก็เหมือนสิเป็นสัตว์เงียบแต่ว่ามันก็ บ่มีไข่เอ่อไข่บ่โตจั่งซี้ เอ่ออันนี้ก็ขายถิ้มเด้อพี่น้อง อย่าเก็บไว้นะมันเปลืองนะครับมันเปลือง ตัวบ่คือเอาออกนะครับ อย่ามาเพิ่มภาระให้เรานะ ซุมื้อนี้วัวก็ถูกแรงนะครับจั่งใดก็ คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับผมก็บ่ได้เป็นหมอเนาะ อ่าเกริ่นนำไปแล้วเด้อพี่น้อง เอาส่ำความรู้ที่เรามีมาเล่าสู่กันฟังการรักษาก็อยู่ส่ำปานนั้นนั่นแหละ ตัวใดมันผอมก็เฮ็ดให้มัน ให้มันอ้วนมีน้ำมีนวลมาแหน่นะครับมันจั่งสิ อ่าระบบสืบพันธุ์เพิ่นสิได้สมบูรณ์นะครับ อ่าหรือว่าการล้างมดลูกอ่าจั่งซี้ ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงนี่จำเป็นเด้อพี่น้องอีหลี จำเป็นวัวเราจึงสิเป็นสัดตามรอบ อ่าจั่งใดก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้องผลเจริญการเกษตรมื้อนี้เช้านี้ขอลาไปก่อนเด้อไปเฮ็ดงานก่อน ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อครับฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง